สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่สองนะครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวชีวิตของทั้งสองท่านถามพี่ฝนกันต่อเพื่อนที่สถานีรถไฟบอกไปเข้ากรุงเทพกันตัดสินใจเลยเข้ามากรุงเทพตอนนั้นเข้ามาไม่กลัวเหรอฮะ
กลัวสิคะ เพราะพี่ฝนไม่เคยไปไหนเลยค่ะอาจารย์
เออแล้วเข้ามากับเพื่อนสองคน
เข้ามากับเพื่อนสองคนกับกับน้าเขาอีกคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ก็เห็นว่ามีผู้ใหญ่คนหนึ่งพี่ฝนก็มาด้วย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ ก็ไปเขาก็เอาไปฝากไว้ที่บ้านญาติเขา
อืม
อยู่แถวสี่แยกบ้านแขก แล้วบ้านญาติเขาตรงนี้เขาก็ขายผลไม้อยู่ตรงสี่แยกบ้านแขก นึกออกไหมคะ
ครับ
ตรงนั้นคนจะเยอะ หน้าทุเรียนเขาก็ไปรับทุเรียนมาขายหน้าอะไรอย่างเงี้ย พี่ฝนก็ไปช่วยงานเขาอยู่ตรงนั้น
ครับ
ช่วยจนกระทั่งมีความคิดว่า คือตัวเองเป็นคนอยากเรียนหนังสืออาจารย์มันเรียนมาถึงขนาดนี้แล้วเราเสียดายโอกาสของเรา
ครับ
เราก็เลยถามกับ คนที่เราอยู่อะบอกว่าคุณป้าคะหนูหนูอยากจะเป็น คนเป็นเจ้าของไอ้พวกนี้บ้างน่ะหนูจะใช้ทุนเท่าไหร่
อ่า ครับ
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้ยืมห้าร้อยแล้วเดี๋ยวเวลาที่ไปซื้อของมาขายเนี่ย เธอก็ขายของเธอแล้วขายของป้าไปด้วย
อ่า
ค่ะ
อยู่ในแผงเดียวกัน
อยู่ในแผงเดียวกันแต่ว่ามี
นี่ถือว่าเขาเอ็นดูพี่ฝนมากนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วยงานเขาอยู่ตลอดไงคะ
ครับ ครับครับ
ไปคือนอนก็ไม่ได้นอนหรอกค่ะตีหนึ่งต้องไปปากคลองตลาดแล้วไปซื้อของ
อืม
เพราะมันต้องไปซื้อแต่เช้าๆถึงจะได้ของดีของถูก
ครับ อยู่ใกล้กันกับที่ขายผลไม้
ค่ะ ก็นั่งรถมาแล้วก็มาซื้อแล้วก็เอาไปตั้งตั้งร้านขายก็ขายก็ปรากฏว่าของพี่ฝนมีห้าร้อยมันไม่ได้ของอะไรมากมายค่ะ
ครับ
ได้มะละกอได้กล้วยน้ำว้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ก็เอามาขาย คนเขาก็จะเอ็นดู เพราะว่าพี่ฝนเป็นคนที่ คุยคุยกับคนแล้วคนเขาชอบค่ะ
ครับ
ก็ ซื้อไหมคะกล้วยนี้กล้วยสวนนะคะ แต่ไม่รู้สวนไหนละค่ะ ก็บอกกล้วยสวน
อืม
คนเขาชอบ
<laughs> อ่ะก็เป็นเทคนิค
ค่ะ เขาถามมันมะละกอหวานไหมหวานค่ะมะละกอไส้ตันแขกดำนะคะ คือต้องพยายามเรียนรู้ว่ามันพันธุ์อะไร
อ่าอธิอธิบาย
ห้า
เอ่อนอกเหนือจากคำว่ามะละกอคนมีคำว่าแขกดำไส้ตันอ่ามันจะทำให้ความรู้สึกอยากจะรับประทานมันมี
ห้า แขกดำด้วย ใช่ อยากซื้ออยากรับประทานมากขึ้น
มันมันมีมากขึ้น
เออเราก็เชียร์แต่ของเราแต่ของเขาเขาก็ขายให้เขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ปรากฏว่าพี่ฝนก็ได้ทุนขึ้นมาก้อนหนึ่งก็เลยบอกกับคุณป้าบอกว่าหนูอยากเรียนหนังสือ
ครับ อืม
เขาก็เลยบอกว่า ป่านนี้จะไปเรียนทำไม ก็ขายอยู่กับป้าเนี่ยแหละ
ครับ
บอกหนูอยากเรียนน่ะกลางคืนหนูขอไปเรียนการศึกษาผู้ใหญ่ได้ไหม แต่ก่อนนี้จะเป็นอย่างนี้ไงคะ
อ่าครับ
ก็ไปสอบเทียบจนจบมสาม
อืม
มสามเสร็จพี่ฝนก็ ก็ฮึกอะค่ะ
ครับ
ในในในลึกๆของเราเราชอบเป็นครูเราจำครูคนหนึ่งได้ว่าคุณครูอุดมจิตเนี่ย
ครับ
เขาใจดีไงคะ
<chuckles> ครับ ครับ
เป็นครูที่พี่ฝนจำไว้ในหัวใจเลยก็อยากเป็นเหมือนคุณครูอุดมจิตเนี่ย
ครับ
ก็เลย บอกว่าพอจบมสามแล้วไปสอบได้แต่ก่อนไปเรียนปกสก็ไปสอบโรงเรียนการเรือนสวนดุสิตค่ะ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตใช่ไหมคะแต่ก่อนนี้เขาใช้ชื่อว่าโรงเรียนการเรือนสวนดุสิต
ก็ไป ไป
ก็ไปสอบ
แล้วได้
ได้ค่ะ
ก็ได้เรียนครู
ได้แล้วไม่มีผู้ปกครองสิคะ
อืม
ก็เลยบอกกับเขาว่าขอยืมพี่ชายไปเป็นผู้ปกครองหน่อยเขาเป็นทหารอยู่เขาก็ไปเป็นให้ค่ะอาจารย์ก็เรียนจนจบ
ครับ ครับ
แล้วไม่เคยติดต่อกับทางบ้านที่อุดรเลยจนเขาคิดว่าพี่ฝนหายสาบสูญไปแล้วแหละ
ครับ ครับ
ความคิดทำไมถึงไม่ติดต่อหาแม่เพราะคิดว่า ถ้าไม่ได้เป็นครูหรือไม่ได้ดีแล้วจะไม่กลับไปที่หมู่บ้านนั้นอีกให้คนเขาหยามใจ
อืม ครับ
ก็ไม่ไม่ติดต่อใครเลยจนกระทั่งเรียนจบที่สวนดุสิต
ก็ได้วุฒิเป็นวุฒิปริญ
ได้วุฒิปกสสูง
ปกสสูง ก็สามารถสอบครูได้แล้วไปสมัครครูได้แล้ว
ค่ะ สอบครูได้ ค่ะไปสอบ ก็ยังไปเรียนต่อคอบอที่บ้านสมเด็จต่อนะคะ
อื้อฮือรักเรียนมาก
จนห้าก็จบมาก็ไปสอบแล้วก็ติดที่มีนบุรีค่ะ
ครับ
ไปมีนบุรีสมัยก่อนสี่สิบกว่าปีอ่ะอาจารย์มันเวิ้งว้างมันน่ากลัว
ไปสอน
ไม่เอาไปเห็นโรงเรียนแล้วไม่เอา
อา ครับ
พอไม่เอาก็พี่ฝนก็เลยไปเป็นนักข่าว
ครับ
อยู่ปีหนึ่ง
เป็นครู เอ่อ สมัครแล้วก็เลย ไม่เอาครูดีกว่า
ไม่เอาครู
มาไปเป็นนักข่าวแล้วจากนักข่าวไปทำอะไรต่อครับ
ไม่เป็นนักข่าว ก็ ก็เลยมาเข้าครูอีกครั้งหนึ่งค่ะตอนที่เป็นนักข่าวเนี่ยคือเป็นนักข่าวข่าวกีฬาสมัยนั้นบิยอนบอกเขาดังไงคะพี่ฝนยังได้ไปถ่ายรูปเขาเลย
อา ครับ อา ครับ
นะคะก็ไปทำอยู่จนกระทั่งนิตยสารเขาหายไปไหนแล้วรู้บางกอกสปอร์ตเวิลด์ทำจนจนบริษัทเขาเขาอาจจะปิดตัวลงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยเอาแล้วเราจะทำอะไรก็ไปรับจ้างถ่ายรูปตามสถานที่บันเทิงต่างๆเช่นแดนเนรมิตอะไรอย่างเงี้ยพี่ฝนก็ไปถ่ายสามรูปสิบบาทอาจารย์ไปเที่ยวเงี้ยพี่ฝนก็เข้าไปถาม
ครับ ครับ
ก็ทำทำเอ่อถ่ายเดี๋ยวนั้นล้างเดี๋ยวนั้นส่งให้เขาเดี๋ยวนั้นเลยพี่ฝนก็ไปเดินตะเวนถ่ายอยู่อีกน่าจะไม่ถึงปีเลยค่ะเพราะมันมันไม่ไหวกับงาน
ครับ อืม
ก็เลย เพื่อนเลยบอกเธอจบครูมาทำไมเธอไม่เป็นครูเครื่องฝนเขาก็
ก็เลยไปสมัครครูอีกที
ไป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 สมัครครูแต่เป็นโรงเรียนเอกชนค่ะ
ครับ ทีนี้เดี๋ยวผมถามทางพี่วิชัย
ค่ะ
เพิ่มเติมว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเป็นครูจนได้
ครับผม
ค่ะ
และพี่วิชัยล่ะครับ
ครับผม
เราได้มีโอกาสเจอญาติ แล้วก็ไปเรียนกวดวิชาแล้ว
ครับผม ครับผม
แล้วผมอยากรู้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยทำอะไรบ้างแล้วมาเจอพี่ฝนได้ยังไง
ครับช่วงนั้นก็พอดีตอนที่เรียนกวดวิชาก็มีเพื่อนบ้านเขาบอกว่าที่กองกษากรมธนารักษ์เนี่ยเขารับสมัคร พนักงานใช่ไหมฮะผมก็เลยได้ไปสอบ
ครับ
สอบแล้วโชคดีฮะผมได้ติด เขาเรียกบรรจุเมื่อปี
อืม
สองพฤศจิกายนหนึ่งสี่ที่จำได้ฮะก็ดีใจว่าเออเราได้ทำงาน มันไม่ใช่รัฐบาลมันก็กึ่งรัฐบาลเพราะว่าเป็นลูกจ้างประจำมาเบิกได้อะไรได้มีบำเหน็จอะไรเงี้ยผมก็โอเคก็ปลูกฝังว่า
ครับ ครับ
เราจะต้องทำงานอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ต้องไม่ไม่ต้องออกไปไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เรียนอะไรสูงมากมาย
ครับ ครับ
จนทำมาอยู่ได้ประมาณหกปีฮะเงินเดือนตอนนั้นพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตอนนั้นค่ารถเมล์ยังห้าสิบตังค์อยู่นะฮะ
อืม
ข้าวแกงก็จานละบาทหนึ่ง พี่ชายก็ทำเกี่ยวกับพวก artist ทำโฆษณาอยู่ฮะก็เลยชวนมา เปิดร้านทำซิสกรีนฮะแล้วก็ลองมาฝึกทำดูผมก็มี
ครับ
ขณะที่ทำงานกองกษาได้ช่วยพี่ชายทำเกี่ยวกับพวกนี้ด้วยก็เลยออกมาเปิดร้านแต่ทำไปได้สักระยะหนึ่งไปไม่รอดร้านก็ปิด
ครับ ครับ อืม
ปิดผมก็กลับมาทำที่บ้าน
ครับ
มาทำบ้านสักระยะหนึ่งก็ได้รู้จักครูฝนฮะก็ได้ ได้ไปขอคุณแม่ ที่บ้าน ที่อุดรฮะ
ครับ
ขอคุณแม่ขอคุณแม่ขอแต่งงานกับลูกสาวคุณแม่ก็โอเคให้ฮะ
อืม ฮะ
ผมก็ไม่ได้ให้เงินอะไรคุณฝนนะฮะคุณแม่
ตอนนั้น ตอนนั้นพี่ฝนเป็นครู
เป็นครูแล้วค่ะ
อ๋อครับแล้วพี่วิชัย
ครับผมเป็นครูแล้ว
เป็นครูแล้ว
ก็ไปไป ไป
ฮะ
แล้วพี่ฝนก็กลับไปบ้านแล้ว
เจอ
เพราะพี่ฝนได้เป็นครูแล้วไงคะ
ครับ ก็พูดง่ายๆก็คือสร้างเอาความภูมิใจกลับไปให้แม่แล้ว
ค่ะแม่
ครับผม
ทีนี้พี่วิชัยก็สู่ขอตามธรรมเนียม
ครับผม ครับผม
นะ แต่ว่า
แม่ แม่ยกให้ไปเลย
แม่บอกเอาไปเลย <laughs> แม่ใจเด็ดมาก
ฮะแต่แต่เราสัญญาเขาว่าเราจะมาทำพิธีแต่งงานอย่างดีให้ฮะแล้วก็กลับมาผมแต่งเป็นแคทอลิกก็มาตั้งเข้าโบสถ์
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เลี้ยงตามภัตตาคารอาหารชีวิตก็ได้อยู่ร่วมกันแต่ก็ผมก็ได้ทำซิสกรีนขนาดที่อยู่ไปได้ปีหนึ่งแล้วก็มีลูกสาวใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ลูกสาวคุณฝนก็ต้องไปทำงานที่โรงเรียน
ครับ
ส่วนผมเอง กลางวันมีหน้าที่ดูแลลูกเลี้ยงลูกเองดูแลทุกอย่างแล้วแล้วก็ตกกลางคืนมาคุณฝนกลับมาผมก็ทำซิสกรีน
ครับ ครับ ครับ
ทำซิสกรีนแต่ว่าทำไประยะหนึ่งงานก็เริ่มน้อยลงน้อยลงปิดกิจการอีกเหมือนกันอยู่ที่บ้านไม่รู้จะทำอะไรคุณฝนก็ยังสอนหนังสือเหมือนเดิมตอนเย็นคุณฝนไปสอนพิเศษตามบ้านผมก็มีหน้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับคุณฝนจากบ้านนี้ไปส่งบ้านนู้นจากบ้าน
อืม
ส่วนกลางวัน ผมทำงานหลายอย่างมาเปลี่ยนจากที่เคยทำซิสกรีนมาขายก๋วยเตี๋ยว
อ่า ครับของตัวเอง
มาขายก๋วยเตี๋ยว ของตัวเองฮะ
ครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวขายดีมากเลยฮะแต่ไม่เคยได้กำไรเพราะว่าเราใช้แต่ของดีๆหมดเลยฮะเราก็เท่ากับทุนมันสูงทำก็ไม่ได้อะไรจนมาขายกล้วยแขกมาขายยำทำไส้กรอกอีสานทำเองด้วยเราขายเองด้วย
ครับ อ่า
ทำทุกอย่าง
ระหว่างนั้นพี่ฝนไปสอนแต่
ค่ะ
ครับผม
พี่วิชัยนี่แสดงว่าฝีมือ
เขาก็ไม่อยู่บ้านค่ะ เขาทำอาหารอร่อย
การ ทำอาหารนี่สุดยอด
ครับผม ทุก
เดี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวกล้วยแขก
ครับ ครับผม
ยำ
ยำไส้กรอกอีสานฮะ
อะไรอีกฮะไส้กรอกอีสาน
ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างอีก
ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างอีก โอ้ นี่
คือคือมีอะไรเขาก็
พอเย็นก็ไปรับคุณฝน
รวมๆกันนี่เกือบสิบอาชีพก็ถือว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวที่
หารายได้หมด ค่ะ
ที่ เอ่อ ไม่งอมืองอเท้านะ ถือว่าอันนี้ไม่รอด
ครับผม
หาอันใหม่ทำ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
พยายามไม่ดิ้น
ครับผม
ดิ้นอยู่ตลอดเวลาแล้วเป็นยังไงบ้างฮะชีวิตช่วงนั้น
ครับผม จนมีโอกาสได้กลับไปทำซิสกรีนอีกคือตอนนี้เป็นรับจ้างแล้วฮะทำทำได้ประมาณไม่ถึงปีฮะพอดีพี่เขยพี่สาว
ครับ
เปิดร้านขายเพชรนะ
ครับ
เปิดร้านขายเพชรก็อยากได้คนที่ไว้ใจได้ก็มีผมเนี่ยที่
อืม ครับ
ไว้ใจได้และเป็นพี่น้องกันผมก็ได้มีโอกาสได้ไปทำงานในร้านขายเพชร
ครับ ครับ
พอทำร้านขายเพชรอยู่เนี่ยก็ได้ศึกษากลางวันที่ลูกค้าไม่เข้ามาเราก็มีโอกาสเอาเพชรมาดูมานั่งดูว่ามันเป็นยังไงเหลี่ยมยังไงถึงจะสวยแบบเป็นยังไงพอเรามีความคิดอย่างนี้ปุ๊บเรามีความคิดว่าเออเราต้องทำขาย
ครับ อืม
แฟนเราก็สอนหนังสืออยู่โรงเรียนที่มีชื่อเสียงมีผู้ปกครองเด็กดีๆเยอะอะไรเงี้ยผมก็ทำตัวเรือนแล้วให้คุณฝนไปขาย
ครับ ครับ
ทำขายได้ก็ดีฮะโอเคสักระยะหนึ่งแต่ว่าทำงานอยู่ที่ร้านเรารู้สึกว่าเราเป็นลูกจ้างเขามันมันมันโอกาสโต
อืมของพี่เขยกับพี่สาว
ครับผม
ค่ะ
ครับ
รู้สึกไม่โตเราออกดีกว่าเราออกแล้วเราก็มาทำ
ทำ setting เอง
ทำส่วนตัวทำ setting ขายเองแล้วก็เป็นออกมา
อ่า มีวิชาแล้ว
ฮะมีวิชาแล้วฮะทำไปเรื่อยๆจนคนอินเดียที่ผมไปซื้อเพชรเขาเนี่ยเวลาเราไปซื้อเขาเราต้องใช้เงินสดไปซื้อบางทีหลายๆแสนจะใช้เงินสดไปซื้อคนอินเดียคนนี้เขาก็ลาออกจากบริษัทที่เขาทำอยู่แล้วเขามาเปิดบริษัทเองเขาบอกอยากได้คนไว้ใจอีกเขาบอกคุณนี่แหละเหมาะที่สุดเพราะว่าผมเป็นลูกค้าเขาไงฮะ
<laughs> เออ
ผมก็เลยมาคิดว่าเออดีเหมือนกันนะถ้าเรามาอยู่กับเขา
เหมือนได้ partner กับกับ
ครับผม
เอ่อ ผู้ ผู้มีเพชร
ค่ะ
เรา เรามีตลาด
ค่ะ
ครับผม
เขามีของ
ค่ะ
ครับผม
อ่า ครับ
แล้วเราไม่ต้องลงทุนด้วยตอนนี้เราเราเราเมื่อก่อนเราซื้อเพชรเราใช้เงินสดไปซื้อเขาปัจจุบันนี้เรามาอยู่กับเขานี่เราสามารถที่จะเอาเพชรไปขายก่อนแล้วเก็บเงินได้เราค่อยไปให้
ครับ ครับ ดูเหมือน
ได้
กับเขา
กิจการน่าจะไปได้ดี
ได้เครดิตค่ะ
ผมมีเครดิตนะเครดิตผมขายเครดิตสามเดือน
ครับ
จนคนอินเดียในกรุงเทพนี่หลายๆคนรู้จักกับผมบอกเพราะผมมีลูกค้ามากผมอยู่ในทำบริษัทนี้
ครับ ตอนนี้ครอบครัวก็ดูแล้วเหมือนเหมือนมันพลิกมานะ
ดูดีขึ้น ค่ะ
ดีขึ้นครับ
จากเดิมซีสกรีนแล้วทำมาจนกระทั่งขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างมานะ
ค่ะ
แต่พี่ฝนก็ยังคงสอนหนังสืออยู่
ยังสอนหนังสืออยู่ค่ะ
แปลว่ากิจการ กิจการที่ไปร่วมกับ เอ่อ คนอินเดียที่ขายเพชรเนี่ยไปได้ดี
ครับผม ครับผม ดีครับผม
ไปได้ดีชนิดที่เรียกว่ามีเงินทองใช้จ่ายเหลือ
ครับผม
ค่ะ
เก็บเลย
ได้ซื้อรถได้อะไรเลยค่ะ
และพี่ฝนเนี่ยมารู้จักกับกิฟฟารีนได้ยังไง เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงหน้าผมอยากรู้ว่าครอบครัวเนี่ยแหมคนนึงเป็นครู คนนึงขายเพชร แล้วมารู้จักกับกิฟฟารีนได้ยังไงเนี่ยน่าติดตามจริงช่วงหน้ากลับมาคุยกันนะครับ
ลูกค้าเอาของผมหมดทั้งหมดไปแปดล้านกว่าบาท
ครับ
หนีไปเลยฮะไม่กลับมาเลย
อ่า ครับ
ไม่ใช่ว่าผมมีเงินเยอะแปดล้านนะแต่ผมมีเครดิตเยอะฮะ
คือเป็นของที่เขาให้เราเอามาขายอ่ะ
เขาให้เรามาขายฮะของที่เราต้องเอามาขายแล้วเรายังเก็บเงินคืนกับเขาให้หมดหนีไปเลยแล้วช่วงชั่วโมงนั้นพม่าปิดชายแดนด้วยผมไปตามเสียเงินให้กับเจ้าหน้าที่ที่เราให้เขาไปช่วยตามหมดเงินไปเยอะก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา
อ่า